สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครนะครับที่เคยมีปัญหาที่ว่าพลาดการรับสายสำคัญไปเพราะว่าเสียงริงโทนเนี่ยบางทีมันก็ดังไม่เพียงพอนะครับเวลาที่เราอยู่ในที่ชุมชนนะครับหรือว่าเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือที่ทำงานก็ตามนะครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับที่สามารถ เขาเนี่ยมีเสียง ริงโทนอยู่ในเนี้ย มากมายนะครับให้เราเลือกใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นเสียงที่ดังเป็นพิเศษนะครับก็ดังกว่าปกติเห็นผู้ผลิตแอปนะครับบอกว่าดังกว่าปกติเนี่ยประมาณถึง 200% จากริงโทนปกติที่อยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับก็เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับแอปตัวนี้สามารถใช้ไปเป็น1ไปเป็นเสียงริงโทนไปเป็นเสียง แจ้งเตือนหรือบางคนจะไปเซตเป็น alarm เป็นนาฬิกาปลุกก็ได้นะครับแอปชื่อว่าเสียงเรียกเข้าดังๆนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ Loud Ringtone นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ กดเปิดไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เสียงถ้าเราต้องการจะฟังนะครับเราก็สามารถกดที่มันเป็นเครื่องหมาย play นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะกดตรงนี้นะครับมันจะเป็น เราสามารถกดฟังได้นะครับ ซึ่งถ้าดังๆไม่สะใจนะครับก็กดมาที่รูปลำโพงนะครับเราจะมีเสียงที่สามารถ ปรับ ความดังได้นะครับนี่นะฮะ ปรับได้ถึง 100% เลยนะครับ 100% นี่เป็นยังไง เห็นไหมเสียงดังขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเลือกกดฟังได้นะครับแล้วก็ ถ้าชอบอันไหนนะครับก็สามารถเซตได้เลยนะครับ วิธีการเซตนะครับให้เรากดมาที่มันเป็นรูปโน้ตเนี่ยนะครับรูปโน้ตดนตรีนะครับ สมมุติว่าผมจะเซตอันที่เขียนว่า memory นะฮะให้เรากดมาที่นี่นะครับที่รูปโน้ตเนี่ยนะครับ แตะมานะครับถ้าต้องการเซตเนี่ย แล้วก็ดูทางด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีปุ่มให้เราสามารถเซตได้อยู่นะครับ ที่นี่นะฮะ อันนี้เป็นการกดฟังนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นการเซตนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ กดเซตนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกเสียงที่เราต้องการเนี่ยว่าจะเป็น Ringtone จะให้เป็นแจ้งเตือนนะครับก็คือการประกาศนะครับ หรือจะตั้งเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ หรือจะ เป็นติดต่อนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเอาไปเซตกับ รายชื่อผู้ติดต่อคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ อาจจะตั้งให้เสียงไม่เหมือนกันก็ได้อย่างนี้สมมติว่าถ้าเราตั้งเป็น Ringtone เราก็กดไปนะครับ มันก็นี่นะฮะ ต้องให้สิทธิ์ตัวแอปก่อนนะครับ แล้วก็ มันถึงจะตั้งได้นะครับแล้วกดอนุญาตอีกทีนึงนะฮะเห็นไหมครับ Memory ตั้งเป็น Ringtone เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือถ้าเวลามีเสียงโทรศัพท์ เข้ามาเนี่ยมันก็จะเสียงตัวนี้ก็จะดังขึ้นมาเองนะครับ ในส่วนต่อไปในส่วนของ อันที่เป็นคำแนะนำตรงนี้ก็ น่าจะเป็นแบบ Ringtone อื่นๆนะครับ หรือไม่ก็แอป เป็นแอปสปอนเซอร์นะครับ แอปสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นในตัวของแอปเนี่ยก็ น่าจะมีแค่ในส่วนของอันที่เป็นเสียงเรียกเข้านะครับ แต่อันเนี้ยดังสะใจแน่นอนนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe พร้อมกดลูกกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ